ป่าวประกาศไปทั่วทุกหัวมุมเมือง หัวเมืองน้อยใหญ่ต่างประเทศก็มากันมากมาย วันนี้เป็นวันต่อผ้า แขกมากันมากเลยทีเดียวเชิญ ผู้มาต่อผ้าท่านแรกเชิญเลย
นี่ครับพบกับน้องสตังค์ครับฮะเออ หา เฮ้ย
โลโล ไอ้ไอ้แกโอ้ไอ้แก เสื้อคิ้วแดง โอ้ก็มึงเต้นได้อย่างนี้ แขนมึงเด้งขนาดนี้ไม่น่าไปขึ้นที่ตีนน่าไปขึ้นที่เอว เออ ไอ้ท่าน มาต่อผ้าเหรอ
อิสรามสรามสวัสดีสวัสดี
เออสลามสลามสวัสดีสวัสดีเออถ้าเป็นใครอะ
อินี่บางเป็นแขกมาจากประเทศอิตาเลีย
มาจากประเทศอินเดีย
ใช่แล้ว
เป็นแขกมาจากประเทศอินเดีย เหรอ
อืม
อ่าแล้วมาเนี่ยมีหลายเชื้อชาติหลายชนชั้นเลยมีมากมายหลายอาชีพด้วยที่เป่าประกาศไปไม่ว่าจะคนใหญ่คนโตคนเฒ่าคนแก่อะไรมาต่อผ้าก็มาต่อได้หมดท่านมีอาชีพอะไร
อีนี่ฉันมีอาชีพ พ่อฉันนี่รวยมากเลย
โอ้โหพ่อรวยมาก
พ่อเป็นถึงราชทูต
ราชทูต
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 แม่ฉันนี่ปล่อยเงินกู้
แม่ปล่อยเงินกู้แล้วท่านล่ะทำอะไร
ใช่ ตอนนี้รับมรดกมาจากแม่
อ๋อปล่อยเงินกู้เหมือนกัน
ใช่แล้ว
ครับ
เรื่องเงินนี้ไม่ต้องบอกเลยหัวฉันไวมาก
อ๋อ
ลูกนี้ลูกหาไม่กล้าหึงกับฉันหรอก
จริงเหรอ
นี่เอาร้อยไป
อ๋อ
เอาสิบบาทมา
อ๋อร้อยไปสิบบาท
เอาพันไป
พันไป
เอาร้อยมา
เออดีเว้ย
เอาห้าพันไป
ห้าพันไป
หายใจเลย
ฮะ มันหนีไปแล้วล่ะ
มันหนีไปแล้ว
มันหนีไปแล้ว
พอมันหนีไปได้ไม่ไม่กี่วัน
เอามึงปล่อยยัง ทำไม
บางเลยตามไปหามันที่คอนโด
ดี
ถือไม้ไปเรียมหนึ่งกะไม่ได้จะหวดให้แมงตายตรงนั้นแหละ
เออมันต้องอย่างนี้พวกหนีนี่เนี่ย
พอเดินขึ้นไปเคาะประตูปังปังปัง
เออ
เปิดออกมาเป็นผู้หญิงใส่บิกินี่
อ๋อ
จากที่จะได้ห้าพันกลับบ้านกลับเสียให้แมงไปอีกห้าพัน
เจ๋งเลยงี้
กลับมานี่ตัวเปล่าๆเลยเดินหัวหอยเลยเจ๊งบง
ถึงว่าปากติดเลยมึงเนี่ยเจอใครใส่บิกินี่ไม่ได้ปากติดหมดเลยคนนี้เสียก็ห้าพันตลอด
เลย ไอ้นี่ ทำอาชีพอะไรแมงก็เจ๊งไปหมดเลย
เออนี่แต่ทีมนี้ไม่ดีแล้วไม่ดีปล่อยเงินกู้ไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีเลยมีอาชีพเหลืออีกอาชีพหนึ่งที่ฉันรักมากเลย
อ๋อ ทำอาชีพอะไรตอนนี้
มองงูจะมองงู
เป็นหมองู
ใช่แล้ว
อ๋อ
นี่ไม่อยากจะคุยนี่อยู่กับงูมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ตัวน้อยๆกินก็กินกับงู
หมองู โอ้ ดีวะ เออไม่กลัวหรอก เออ
นอนก็นอนกับงู
มีอะไรกับงูไหม
ไม่มีไม่เคยมี
มีอะไรแบบมีอะไรก็ไปให้งูกินอะไรไหม
อ๋ออย่างนั้นนะมีฉันอ๋องูนี่ไม่ได้เลยฉันรักฉันต้องดูแลเป็นอย่างดี
เออ ดีมาก
นี่เมื่อวานนะเมื่อชายแดนอิตาเลีย
อื
มีคนจ้างฉันไปฉันบอกว่าอะไรรู้ไหม
บอกว่าอะไร
ฉันไม่เอาเงินไปด้วยใจ
โอ้อยากจะได้งูกลับมาบ้าน
ใช่แล้วฉันไปด้วยใจไปถึงงูมันแพ้แม่แบรอฉันเลย
เอาแล้วไงมึงเอาแล้วไง
พอมันแพ้แม่แบรอฉัน
เนี่ย
งูนี่ยาวประมาณสองเมตรกว่าๆยาวมากตัวนี้เท่าขาฉันได้เลย
โอ้
พอไปถึงนี่ฉันเดินนี่เอามือไปรูปหัวมาเลย
เฮ้ยลูกหัวงูเลยเหรอ
รูปหัวเจ้าของมัน
อ้าวลูกหัวเจ้าของก็ทำไมอ่ะ
ให้มันอยู่เฉยๆเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง
เออดีจะได้ยุ่งยากไม่โดน
พอไปถึงปุ๊บงูมันแพ้แม่แบรอใช่ไหม
เออ
ฉันก็เลยเอามือเข้าไปกระจับขมับ
เอ้ยจับได้ไหม
จับได้สิ
เออ
นี่มืองูมันอยู่ที่มือ
จับแล้วจับหัวไง
พอมันแพ้แม่แบมันแพ้แม่แบมาแล้วหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา
เฮ้ย หลบได้
มึงเห็นแพ้นี่ไหม
อ้าว เนี่ยเหรอ
นี่แหละ
อ้าวคุณนึกว่าปาน
งูชกกู มีทางที่ดีนะมีสักสองสามรอยไหม
ไปไหนอ่ะ
ไปเอาเขี้ยวออกจากหน้าผากกู
เออ มันฝังเที่ยวอะไรเงี้ยนะ
งูที่กูเลี้ยงมาทั้งหมดกูปล่อยเข้าป่าแม่งหมดเลย
เออตอนนี้เหลือได้ตัว
กูไม่เอาแล้วงู
แล้ววันนี้เอาผ้ามาเปล่า
นี่ฉันมีภาษารีเป็นอย่างดีส่งตรงมาจากชายแดนอิตาเลีย
มีผ้าอะไรมา
พามอยมา
อะไรนะ
พามอยมา
มึงรู้อะไรเฮ้ย มึงรู้อะไรเนี่ยไอ้น่าเกลียดมันก็ลงเออ มึงรู้เออ ผ้าอะไรเนี่ย
ขโมยมา
พูดให้มันชัดๆดิมึงพูดให้มันชัดๆเออ
เป็นคนอิตาเลีย ลิ้นมันจะไว
ลิ้นมันไว
วันนี้ฉันมีผ้าไหมมา
มีผ้าไหมมาแต่คนอินเดียเนี่ยเขาลิ้นอ่อน
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เลยเป็น
ผ้ามอยมา
เออข้างหลังพูดช้าๆดีกว่าจะได้เข้าใจง่าย
ช้าๆใช่ไหม
เออช้าๆดีกว่าตอนนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปนั่งรอสักครู่
ไปนั่งรอตรงนู้นได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวรอเพื่อนมาต่อผ้าด้วย เอาละเชิญแขกคนต่อไปมาต่อผ้าเลย
แขกต่างท่านต่างเมืองต่างภาษาครับเฮ้
จ้ะ
มาแล้วครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ครับพี่น้องดูท่าโยกครับ ฮะ เฮ้ย
อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย มีแขกมาเยอะแยะมากมายเร็วๆเลย เชิญเลยจ้ะเชิญเลย อ่ะเอาละกูไปนอนละ เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
กูเป็นมอนต้องโยกรอแป๊บหนึ่ง
ฮะ
เป็นมอน
โอ้ ลากองว่าทีรำคาญว่ะ เออมานี่ดิ เร็วๆมึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มึงเป็นฝีมะม่วงหรือเปล่า มึงเดินช้าไปนะ ดูเร็วเร็วโอ้โหเดินช้าๆเนี่ยเขาจะต่อผ้ากันเสร็จอยู่เนี่ย
ก็เราเป็นมอญ
อ่า
เป็นมอญ
เป็นมอนอะไรของมึงจะไปเดินช้าจังวะ
คนมอญก็ต้องโยกเดินไปโยกไปอะซอก
อ๋อ ไปเวลาเข้าห้องน้ำมาเดินอย่างนี้
ก็ต้องโยกเข้า โยกเข้าไปคนเป็นมอญ
เล่นลาบทะเลเนี่ยถ้าเกิดเดินอย่างนี้จะทันไหมเนี่ยมึงเนี่ย
ทำไมต้องวิ่ง ปลาหมึกเอาเรื่องกูตลอดเลย
ปลาหมึกบ้าอะไรตัวยังวิ่งอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ยบ้าเอ้ยเอ๊ะอันนี้โอ้โหเป็นมอนมาเลยแหม หล่อหล่อหล่อเอ้ยแล้วนี้มาทำไมนะ
เราเป็นมอญ
จ้ะ
มาจากเมืองฮงสวัสดี
ก็ใช่ไง
ต้องการจะมาต่อพายาซองเอา
โอ้ทำไม
ถ้าต่อพาสำเร็จมาไลนะคอยดู
ทำไมวะ
ถ้าได้องค์ยิงไปเป็นคู่ครอง
เอาไป
แม่มาแล้วแป๊บหนึ่ง
เออ
ขอบคุณครับ
เอามึงเดินเร็วจังเลย
ไอเรื่องเงินทองไม่รอช้าหรอกเออ
วิ่งได้ก็วิ่งใช่ไหม
มึงเป็นอะไรนะ
คันก็คออยากจะมีแบงค์สีฟ้าแถวยาว
ตั้งนานก็ไม่เป็นนะ
ๆอืมไม่เป็นไม่เป็น
มึงคอยดูนะ
ทำไม
ถ้าได้องค์ยิ่งไปเป็นคู่ครองจะพากลับเมืองฮงสวัสดี
เออ ขึ้นเครื่องมันเดินช้าที่เปล่า
ยุงไม่ให้ไต
เออ
ไล่ไม่ให้ตอม
ดีมาก
ขมดไตนะจะบีบีบีมันให้ตายเลย พอรักผู้หญิงมาก
รักผู้หญิงมาก
ถ้าได้ไปเป็นคู่ครองนะ
เออ
จะบูบ้านหลังใหญ่ๆที่เขาอยู่
เออ
อยู่ยังครอบครัวอบอุ่น
เออกูว่าเข้าไปเถอะถ้าเกิดได้เดี๋ยวค่อยคุย
กูบอกให้มึงฟังนี่ไง
ไม่ต้องมาบอกให้กูฟังหรอกมึงพูดก็ช้าอยู่แล้ว
อะไรวะ
เดินก็เสือกช้าอีก
กูไม่มีอะไรดีเลยใช่ไหม
มีดีแต่มึง
กูผิดอะไรกูไปก็ได้
เออเดินมันเร็ว เดี๋ยวคนอื่นมาต่อผ้า
พอนุ่มจะพอนุ่ม
จ๋า
ในเมืองเดินอีกไกลไหม
ก็เดินไปอีก ก็เดี๋ยวอีกหน่อยไงอีกหน่อยไงก็รีบเดินเดินเข้าดิ
ไม่ไกลเลยไง
เออระยะทางแค่นี้มึงเดินได้ถึงเหรออ่ะ ไป
พอนุ่มจะพอนุ่ม
อะ จ๋า
ห้องน้ำอยู่ใน
เดี๋ยวห้องน้ำเนี่ยที่ลงไปข้างล่างเนี่ยไปใส่รองเท้าไว้เดี๋ยวก็ดูเดินวนมานี่
ปลาหมึกทำพิษกูอีกแล้ว
ปลาหมึกอีกแล้วไปนะ
ปลาหมึกที่นี่ไม่ดีเลย
อ่ะเดี๋ยวเชิญเอ่อคนพระเจ้า
พอนุ่มจะพอนุ่ม
ไปเถอะ แบ่งเรื่องเยอะซะด้วยเดินก็ช้า
อะไรวะ
รีบไปเลย
กูหิวน้ำ
เดินไปเลยกูไม่คุยกับมึงแล้ว อาเชิญ แขกท่านต่อไป
มาจากเมืองจีนครับพบกับน้องแคทครับเฮ้
เร็วที่ไปเร็วที่เนี่ย เร็ว
ฮะ ฮะ
แม่ง เสียดหน้าเมกูไปเลยเนี่ย
ตอนเนี้ยเราถึงไหนแล้
อ่า
ว
เชิญถ้าเป็นถ้าเป็นใครกันถ้าเป็นใครกัน
เราเป็นของเจ
คนเลย หน้ามาจะ
วันนี้
มาทำไม
ว่า ตั้งใจจะมาต่อผ้า
พอมา
ลงเลย
โอ
ข้อของหัวหน้าด้วย มันเก็บตังค์กูแล้ว เฮ้ยมีน้ำใจไหมขายให้กูหน่อยอ่ะ
ฮะ มึงก็ใส่ให้ดิเนี่ยเออง่ายๆมึงก็
ไอ้ชิบหายโง่ชิบหาย
โอ้โหไปเคยจะหลุดวะ ท่านเป็นใครเนี่ยฮะท่านเป็นใคร
เป็นของเจี๊ยบ
เฮ้ยพวกวางฉาบเถอะ เออจะได้คุยกันรู้เรื่องแม่งพูดคำนึงก็ตีฉาบทีนึง
ต้องทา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 ง
ไม่ต้องฉางแล้วเดี๋ยวพูดเดี๋ยวตีให้ แล้วเป็นใครอยู่ไหน
เป็นของเจียง
เป็นของจริงเหรอ
เป็นของเจียง
คนเจียง เจียงเจียงกินขาดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นของมาจากประเทศเจียง
เจียงเจียงเจียงอะไรวะ
เป็นคงเจียงอ่ะเป็นคงเจียงเจียงเจียง
ฟังไม่รู้เรื่องเลยฟังไม่รู้เรื่องเลย
ผมไม่รู้เรื่อง
เออ
เจ้าแบบไหนอ่ะ
แบบแบบเดี๋ยวนี้หนังหนังอะ หนังจีนอะไรเงี้ยเขาจะมีเออทีมภาคพันธมิตรเนี่ยคอยพากย์เสียง
เทียมภาพพันธมิตร
เป็นเป็นแบบเอ่อแปลเป็นภาษาไทย
ภาษาไทย
ท่านทำได้หรือเปล่า
ไล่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 
ได้ไหม
ไล่ไล่
อ่า อ่าเชิญ
ขอว่าซะด้วย
ฮะ
เราเนี่ยเป็นคนจากประเทศจีน วันนี้เราตั้งใจจะมาต่อผ้า ตอนนี้เราได้ยินข่าวมาว่าแม่นางอะ
เสียงหล่อด้วย
ใส่ชุดงดงามมากเลยเราอยากจะรู้ว่า
จ้ะ
จริงๆแล้วแม่นางอะสวยขนาดไหน
สวยมากๆเลย
สวยมากๆเลย
โอ้โหสวยมากๆเลย
จริงๆเหรอสวยมากเลยเหรอ
เก่งมากท่าน
จริงด้วยเหรอ
เก่งเหรอ
จริงเหรอ
รำคาญไหม
โอเคเนี่ย
ใช่น่ารำคาญมากเลย
เราอย่ารำคาญข้าเลยเจ้าอย่ารำคาญข้าเลยข้าอุตส่าห์เดินทางมาจากเส้นทางสายไหมเลยนะ
สายไหม สายไหม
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 โอ้มันก็ไม่ชัดเหมือนเดิมอะวะเอาพูดจริงธรรมดาดีกว่าจะแปลดีกว่า
พูดจริงไล่ไล่ไล่
เออพูดจริง พูดจริงธรรมดาดีกว่าอันนี้มีมีผ้ามาเปล่า
เมย์เฮ้ยเดี๋ยวกูรีบมากูลืมหยิบผ้ามาก่อน
ฮะ เออ
เนี่ย
เอาผ้ามาแล้ว ลืมไว้ที่เรือ
พาปาเต้เปล่าเนี่ยเหรอ
มันอาจจะสกปรกไปหน่อยอะ
เออเอออะไรก็มาต่อได้
เนี่ยเอาผ้ามาด้วย
เออเอาผ้ามาด้วยเอาผ้ามาด้วยก็ดี
อ่าพร้อมยังอ่ะ
ถ้างั้นก็เชิญท่านไป
ไล่ไล่ไล่
เชิญเข้าไปเชิญท่านกินเข้าไป เป็นอะไรเนี่ย
กูทางกูทางกูทาง
เป็นอะไร ไม่ต้องฉางก็แขกแล้ว เฮ้ยพองท่านแขกมากันเยอะแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากที่เป็นธุระให้ข้า
พระเจ้าค่ะ ครับเลยครับ
มาให้ครบหรือยัง
มาครบแล้วพระเจ้าค่ะ
อ่ะถ้ามาให้ครบแล้ว เชิญเลย
เริ่มพิธีการต่อผ้าได้เชิญพระองค์มาผ้ามาวางไว้บนนี้เลยอ้าวใครมาคนแรกเมื่อกี้นี้เชิญเลย นี่พระองค์ท่านมาจากอินเตอร์เดียเอาผ้าอะไรมานะ
เฮ้ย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 
อะไรมึงไม่หยิบออกมาว่าจะทีแรกวะ
ลืม
ผ้าอะไรเนี่ยผ้าอะไรนะ
อันนี้ฉันมาจากอินเดียวันนี้ที่ฉันมาฉันมีผ้ามอยมา
ฮะ
ผ้ามอยมา
ผ้าไหมมาพระเจ้าค่ะ
ผ้าไหมมา
อ๋อผ้าไหม
ต่างชาติเราต้องแปลกันหน่อย
เออ นี่
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ไปไหม
ไม่ใช่ผ้าผืนนี้
เอ้า
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านลงไปไอ้ลงไปเลย เชิญแขกคนต่อไป มา
ไหน
โอ้โห ไอ้มองนี่เช้าแน่เลยเนี่ย
มาหรือยัง
กำลังมาพระเจ้าค่ะ แล้วเราสั่งข้าวผัดมากินกันก่อนก็ได้นะเนี่ยเราอะ
มาจากไหนเนี่ย
มาจากเมืองมอญ
เมืองมอญ
มาหุงสาวดีไป
โอ้
โอ้แล้วปวดหัว
เวลาเขาเดินเขาต้องโยกนะนะ
ต้องโยกต้องมีเหลี่ยมของเขา
ถวายบังคมอย่าซ่อม
เจริญสุขเถอะ
เราเอง มาจากเมืองฮง สาวดี
ต่อเลยเถอะ ต่อเลย
เขากำลังแนะนำตัวเขา
ไม่ต้องแนะต้องนำอะไรแล้วต่อเลย
อะไรก็ไม่ดี
เออ
มีน้อยใจด้วย
มีพายาสม
นี่เลยผ้าของท่าน
ได้ไหมพระองค์ท่าน
ไม่ใช่ผ้าผืนนี้
เอ้า
ไม่ผ่านเชิญมาต่อไป
เชิญคนต่อไปเชิญท่านลงไปข้างล่างได้
อะไรกันวะ ข้าสวยขนาดนี้ยังไม่ได้อีก
ไปเถอะ
เครียด
ไปจะตีไปจะต่อยมึงแน่เลยเนี่ย
ไปก็ได้
แหมแขกบ้านแขกเมือง
เดี๋ยวตีโดนตบ เดี๋ยวตีโดนตบจริงๆวางเลย มาต่อวันนี้
หงอยเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรเล่นเลยนะ
เนี่ยมุกอากูเลยนะเนี่ย
อาอาอายหน่อย
กูไม่ได้ละ
เราขี้น้อยใจเกคณะนี้
อ้าวคารวะข้างด้วย
เจริญสุข
เรามาจากประเทศเจียง เอาผ้ามาต่อข้างเนี่ย โอ้โหนี่ผ้ากูเขาไปตากอะไรมาวะเนี่ย
อ่าอะไรก็ต่อได้ มามา ต่อเลยพระเจ้าค่ะ ต่อ
เนี่ย
อ่าพระองค์
ว่า
เอาลง
ก่อนที่จะเอาผ้ามาต่อนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูว่าหาผ้าแปะกางเกงก่อนว่า
เนี่ยเล่นงานที่สี่แล้วแม่งแตกสี่งานเลย
แต่ก็ดีอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นั่งแล้วมันสบายใจดี
อันตรายจริงๆเลย
สบายใจหรือสบายตา แหม
หยุดพูด กูจะต่อผ้า
แล้วแต่
ไม่ใช่ผ้าผืนนี้
อ้าว
เชิญมือต่อไป
พระองค์ท่าน
มีมาแค่นี้เลย
แต่ไม่มีแล้วนะพระเจ้าค่ะ
ถ้ามีมาแค่นี้
ต่อไปหลายผืนแล้ว
ปิดพระพลากูจะเข้าเมือง
อ้าว
ช้าก่อน
เฮ้ย ใครวะ
เรามีผ้าพื้นหนึ่งยกมาทิ้งป้องทิ้ง
ไอ้บ้า
อยู่ครึ่งท่อน เรามีผ้าพื้นหนึ่ง
ไม่บอกไม่ไม่บอก
อยู่ครึ่งท่อนเอ็นดูก่อนเจ้าพระนางเอ้ยเอ้ยเอ้ยมหา
เปล่าประกาศ
สถาน
สีคุ้นคุ้นสีคุ้นคุ้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาอีกคนนึงมายังไม่ได้ต่อเลย
ไม่ได้บอกพระเจ้าค่ะบอกว่าใครมีผ้าก็มาต่อได้มันก็เลยมา มามีผ้ามาเหรอ
ใช่ จะมาขอต่อเจ้า เยาวมานจะมาขอต่อเจ้า เยาวมานได้น้องครานเป็นคู่ไอ้ยะไอ้ยะเออ
เล่น
อยู่สองมือสอง
อะไรอ่ะ
แต่ก่อนมามีผ้าเหมือนกัน
อะไร
มายังไม่ได้ต่อเลยแต่ก่อนเนี่ยค่ะอย่าเพิ่งปิดพระพาให้โอกาสมาด้วย มามีผ้ามาเหมือนกัน
ไอ้บ้า สถานที่นี้เว้ย เขามีแต่คนผู้รักมากดีมึงไอ้ไอ้มาอัปรีเขาบอกเข้ามาที่นี่ไม่ได้เอาไป
เอ้า ก็ ขอเดชะก็พระองค์เป่าประกาศว่าใครก็ได้ที่มีผ้าให้เอามาต่อก็ไม่เห็นบอกเลยว่าห้ามม้ามาต่อ
อ่า
ไม่รู้ม้าก็มีผ้าเหมือนกันม้าต่อได้ใช่ไหม
เออ ได้ต่อได้
ม้าก็ต้องต่อได้
ตายได้ยังไงเป็นมา
ต่อได้นะพระเจ้าค่ะ
ตายได้ยังไง
เฮ้ยพวกเรานี่ยังไงเนี่ย
เฮ้ยพงท่านพงท่านก็บอกอยู่ว่า
ทำไมม้าต่อไม่ได้ล่ะ
น่าจะมึงเลยเหรอไอ้หมา
หน้าอย่างม้า
จะมีผ้าส่งพระพักจากใเขาฮะ
เห็นไหมม้ายังได้ตังค์เลยเนี่ยเห็นไหม เอาเลย
แม่ กูจะบอกอะไรให้ อย่างมึงเนี่ยว่าต้องไปท้ายตลาดนู่นไปนั่งขอทานไปมา
บอกอะไรคะ
เอ้าโอ้ยพูดนะ
เดี๋ยวพระองค์พูดแบบนี้หมายความว่ามาไม่มีไม่มีสิทธิ์ได้ต่อผ้าเหรอพี่ยักษ์
มึงไม่มีสิทธิ์กูไม่ให้ต่อเว้ย
โถ โถ นายจ๋านายนายช่วยมาด้วยสิชีวิตมาน่าสงสารเกิดมาหน้าตาอัปลักษณ์อับจนพ่อแม่มาก็ไม่มีเนี่ยเจ้าเขาบอกให้ใครก็ได้มีผ้าให้มาต่อเนี่ยมามีผ้าอยู่ผืนหนึ่งเนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย
โอ้ยน่าสงสาร
พอมามีผ้ามาเจ้าว่าแม่มาต่อผ้าโอ้
โอ้ เออ
ชีวิตมาน่าสงสารเลยช่วยมาด้วยเลยต้องเอาความยุติธรรมให้มานะมาต้องได้ต่อผ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนจัดการให้เองเฮ้ยไม่ต้องมา
มาต้องได้ต่อผ้านะ มาต้องได้ต่อมา
เฮ้ยพองท่าน
ว่าไง
ท่านอ่ะก็บอกอยู่อ่ะ
ไปช่วยกัน
ว่าไพ่สามัญชนคงธรรมดาถ้ามาต่อผ้าให้แล้วเจ้าม้ามันมีผ้าพระองค์ไม่จะเปิดโอกาสให้มันต่อนะ
เออได้
จะบอกโอกาสอะไรล่ะฉันบอกโอกาสไม่จริงแต่ฉันไม่ให้มาต่อเว้ยมีอะไรไหม
เปิด อ้าว แล้วก็กลับคำมาเลย
ใช่ไม่ยุติธรรมเลยต้องต่อ
ต่อต่อ
เออ
ต่อผ้า
เลย
ต่อเลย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  เอากี่โกงต่อเลยเออ
เฮ้ยมันเป็นทหารหรือใคร
เอาผ่านพระองค์พระเจ้าค่ะ
อ้าวหุบปาก
ต้องการความยุติธรรม
ขอโทษด้วยแขกผู้มีเกียรติ ฉันยอมก็ได้ ฉันยอมให้มาต่อก็ได้ แต่ฉันมีข้อแม้
เออ
ทำไม
หากผ้าผืนนั้น ไม่ตรงกับผ้าสงฆ์พักของฉัน ฉันจะขอตัดหัวมาด้วยมือฉันเอง
ม้ากลัวตายจังเลยโอ้ยม้าตายแน่ๆเลยม้าต้องตายแน่ๆเลย
หมาตาย หมาตายไม่เป็นไรยังมีเรืออยู่อีกสองข้าง โอ้ไม่มีใครเก็ตมุกกูเลย
อะไรอ่ะ
ไปเถอะ
คืออะไรอ่ะ
ไปต่อไปไปต่อเลย
มุกมึงลุกจังเลยอ่ะ
มาเลย จะต่อหรือเปล่าผ้า
ต่อนี่ไงม้ามีผ้าม้ายังไม่ต่อได้ไงล่ะพี่ค่ะ
ต่อมาเลย
ม้าต้องต่อ
มา
ลีลาเยอะนะ
อย่ายึกยักโยเย เร็วเข้า เออเออเฮ้ย
เฮ้ยมา
อะไร
มึงต่อผ้าหรือเปล่า
ต่อสิพี่ค่ะม้าต้องต่ออยู่แล้ว
ต่อแล้วส่งมา
นี่ผ้ามา
ต่อเลย
เอ๊ จะขโมยผ้ามา มารู้ จะขโมยใช่ไหม
จะต่อไหมไม่ต่อกูไปแล้วพากลับเมืองเว้ย
ต่อต่อพี่ค่ะต่อม้าต้องต่ออยู่แล้วจะได้รู้ไงว่าผ้าผืนนี้ของม้าเนี่ยมันต่อได้หรือเปล่า
ลีลามาก
หน้าอย่างมึงเนี่ยนะจะมีผ้าสมภพเฮ้ย
หน้าอย่างม้าเนี่ย
โอ้
บอกเขาบอกหัวโขก ลูกปลา
ต่อได้ป่ะพวกท่านดูดิ ต่อเลย
เอาผืนเดียวกันเลยนายดูสินาย
ต่อได้เลยต่อได้
มาต่อได้แล้ว
ต่อได้อะ ต่อได้ ต่อได้ต่อได้
ความเสียใจครับ
มาต่อได้ด้วยนะ
ไม่คุยกันครับ
ต่อได้แล้ว
เดี๋ยวน้ำตาก่อนเดี๋ยวน้ำตา
เฮ้ยลงมาล่างลงมาล่าง
ตกใจตกใจมาต่อได้
ไอ้บุญไอ้มาต่อได้
เห็นไหมมามีผ้าต่อได้
จับตัวมาไปตัดหัวเจ้านี่ไป
เฮ้ย ยังไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ ว่ามาต่อได้แล้วจะทำไมมาต้องตายด้วยอ่ะ
ไอ้มา
มาทำอะไรผิด
ผ้ามึงอะต่อได้ แต่กูไม่เชื่อ ว่าผ้าผืนนี้ จะเป็นผ้าของมึงกูเชื่อเลยเลยว่าผ้าผืนนี้แหละมึงต้องขโมยใครเข้ามาเพราะฉะนั้นจับตัวมัน
โอ้ นายจ๋านาย นายช่วยมาด้วยสิเห็นไหมพามาต่อได้พอดีแต่เจ้าเจ้าหาว่ามาไปขโมยไปขโมยผ้าคนอื่นมาต่อต่อชีวิตมาน่าสงสารโอ้ มาไม่รู้จะพูดยังไงดี
โดนหลายเม็ดเลย
มาไม่รู้ว่าใครจะสงสารมาบ้าง
อ๋อ
แต่
อ๋อนี่ผ้าเช็ดหน้ามึงเหรอเนี่ย
แต่ แต่ยังไงก็ตามวันนี้พามาอยู่ที่เจ้าคนแล้วยังไงมา
ใช่ใช่
มาต้องได้ความยุติธรรมใช่ไหมเจ้านายใช่ไหม
ใช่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 
โธ่
อ่ะ หรือไม่ต้องพูดอะไรเลยเดี๋ยวอ้วนจัดการให้เลยเองเฮ้ยไฟกูเปียกหมดแล้ว
ไอ้ห่วงไฟ
ไว้ ไว้เป็นปีเลยนะเนี่ยไฟกูอ่ะ
ไป
องค์ข้าง
ไปขโมยใครเข้ามา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างนี้มันก็ไม่ยุติธรรมแน่
ไม่ได้ทำยังไง
ไอ้ม้ามันต่อได้อะพระองค์พระองค์ก็ต้องยกลูกสาวให้ไอ้ม้ามันแน่
ใช่
ใช่
ไอ้มาต่อได้
มาต่อได้
แต่ฉันไม่ให้มาว่ามีอะไรเปล่า
เอ้าอย่างนี้มันก็ขี้โกงอะไร
มันขโมยใครเข้ามาล่ะ
เอ้ามันไม่ได้ขโมยใครหรอกมันก็ต้องมีของมัน
เอาพวกนี้หมายความว่าไง
เอาพูดนี้ต้องตรง
อะไรอะไอ้อะไรเนี่ย
ลง ลงไปทางทางเลย ไปทางทางเลย เอาเลย
เฮ้ย
โกงมาดูสิมาก็จนแล้วอ่ะยังโกงมาอีก
พวกเราพวกเรามาช่วยเขาแล้ว
โอ้โห โอ้โหเขามีเรื่องกันไปนู่นแล้ว เออ ไอ้นี่ยังโยกอยู่นี่ครับ เออนะ โอ้โห อ้าวเฮ้ย จนวิ่งแซงไปอีกเที่ยวแล้วเฮ้ยเอาเฮ้ย ช่วยด้วย